วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เวลา สิบนาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุม คณะอนุกรรมการเขตคำขอรับอนุญาตประกอบกิจการน้ำบาดาล สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สอง สุพรรณบุรี
ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนงศักดิ์ ล้อชูสกุล ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สอง สุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้
ณ ห้องประชุมสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สอง สุพรรณบุรี